ความคิดเห็นนะครับผ่านทางรายการ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับที่ สี่หกเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้านะครับ
เจ็ดทับสามค่ะและเป็นวันอาทิตย์ด้วยความรักเขาเรียกว่ามีดวงผิดหวังเลิกลาอย่าล้างกับคนรักมากนะคะเขาบอกว่าดวงนี้ติดกรรมความรักให้ทำบุญเยอะๆละกันอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ
อืม อืม อืม
นะคะก็อันนี้เขาเรียกอะไรใกล้ช่วงสุดท้ายละเดี๋ยวอาจารย์จะขอฝากนิดนึงนะคะว่า
ครับ อ่า
ยังไงก็ตามท่านผู้ชมนะคะที่สนใจจะสมัครดูดวงกับอาจารย์นะคะในระบบ
ครับ
ดี แท็ก เท่านั้นเนาะเพราะว่าระบบอื่นก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
อืม ครับผม
ก็ระบบ ดี แท็ก นะคะ T Horoscope นะคะคนไหนที่เกิดวันจันทร์นะคะพิมพ์ดอกจันสี่หกเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วกดโทรออก
ครับวันอังคารก็นะครับเลขเดียวกันนะครับดอกจันแล้วก็สี่หกแปดไอ้สี่หกเจ็ดนะครับแปดเก้าแปดเก้านะครับสิบสองนะครับแล้วก็วันพุธก็เป็นสิบสาม
นะคะ ตามนี้เลย ค่ะ
สิบสี่วันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
สิบห้าวันศุกร์สิบหกวันเสาร์แล้วก็สิบเจ็ดวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สี่ สองนะครับต่อแล้วก็
ตามที่คืนนี้เลยนะคะสมัครกันเยอะๆนะคะก็ตอนเช้าจะเป็นเรื่องการงานการเงินตอนเย็นความรักสุขภาพ
สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ศูนย์ สมัครเข้ามา ครับ อ่า
นะคะแล้วก็เรื่องต่อไปนะคะหนังสือนะคะอียิปต์มนตราอัญมณีพยากรณ์นะคะตัวนี้เล่มนี้ก็สำนักพิมพ์กินบรรยายานนะคะก็เมื่อวานไปคิโนคุริยะมาที่
ครับ อืม
เขาเรียกอะไรพารากอน
ที่ไหนครับผม
ก็ยังมีอยู่เลย
ยังมีอยู่
อ่านะคะก็ยังไงใครสนใจก็หาได้นะคะในเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำนายดวงเกี่ยวกับอัญมณีพยากรณ์ต่างๆนะคะ
ยังหาได้อยู่ นะครับ อืม
แล้วก็ประวัติต่างๆนะคะแล้วก็บุคคลใดที่ใช้อัญมณีแล้วเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็ หาดูกัน
คือประสบการณ์ของผู้ที่ใช้อัญมณีในการบำบัดรักษาและก็ในการที่นำไปเสริมดวงชะตาชีวิต่ด้วยนะครับก็สามารถหาได้นะครับในช่วงนี้นะครับของกินปัญญายาณนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะคะว่าเอ่อเดี๋ยววันเสาร์หน้านะคะรายการของเราอียิปต์มนตราอัญมณีพยากรณ์นะคะก็จะเอ่อเริ่มต้นตั้งแต่
อ่า ครับ
เก้าโมงครึ่งนะคะจนถึงสิบโมงครึ่งนะเป็นต้นไปเหลือหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อือฮึ อ่า
ก็ด้วยเหตุผลจากว่าเราจะมีรายการใหม่ๆเข้ามาในสถานีนะคะก็เลยก็ต้องลดเวลาตรงนี้ลงนะคะ
ครับผม เราก็จะมีรายการนะครับที่ท่านชื่นชอบนะครับหลายๆรายการนะครับของทางทีนิวนะครับที่กำลังจะสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับให้ท่านได้ติดตามชมกันไปนะครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ
ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีในการที่จะนำมาบำบัดรักษานะครับโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะครับคือมาดูแลกันด้านสุขภาพนะครับนำมาเสริมดวงชะตากับชีวิตกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภความรักคดีความนะครับหรือว่า
ค่ะ อือฮึ
สิ่งใดที่เหมาะสมกับชีวิตนะครับเสริมดวงชะตาด้วยอัญมณีนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจที่อยากจะได้อัญมณีไว้ในการเสริมดวงชะตาพร้อมกับบรรเทานะครับให้โรคภัยไข้เจ็บนั้นเบาเขาเรียกว่ามาลายหายจากไปหรือทุเลาลงนะครับก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์
ใช่ค่ะอืม ใช่ ค่ะ
แปดหกนะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้าห้า
อืม
เจ็ด หก แปดนะครับ
ใช่ค่ะ
เฉพาะนะครับสอบถามเรื่องอัญมณีเท่านั้นนะครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการจะเชิญอาจารย์ไปตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะครับเบอร์นี้นะครับต้องถือว่าเบอร์นี้ถือว่ามีการค่าใช้จ่าย
อัญมณีค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมพูดคุยกับรายการสดๆแบบนี้ก็เฉพาะในเวลา
อืม
on air นะครับที่ศูนย์สองนะครับ
ทุกวันเสาร์ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ติดตามชมเราได้นะครับทุกวันเสาร์นะครับ
อือฮึ
นะตั้งแต่เสาร์หน้านะครับเริ่มเวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบ นะครับถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นะครับเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
นะครับทางทีนิวนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะแบบอะไรนะอาจารย์นะอยากจะติดตามอาจารย์นะครับอยากจะรู้ความคืบหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ที่หนังสือได้เลย
อืม ที่หนังสือได้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คืออาจารย์ก็จะไปเขาเรียกอะไรอยู่ที่บูธกินปัญญายานนะคะ
อืม
ก็ลองติดตามกันนะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบหก
อืม
นะคะ เดือนหน้าตุลาคมนะคะยังไงก็ลองดู
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสองอัญมณีที่อาจารย์นำเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดสายอาจารย์เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
ลีโอพาร์ดนะครับสำหรับเราประชาชนคนทั่วไปอย่างผมเนี่ยนะครับก็เรียกกันอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับก็คือว่าตะเสือดาว
อืม ใช่ค่ะ หินเสือดาวนะคะ
นะครับก็เกี่ยวกับเรื่อง สัตว์ป่านะครับภัยพิบัติต่างๆนะครับท่านใดที่ต้องการโชคลาภนะครับก็อยู่นาไคนะครับอยู่ด้านล่างนี้แล้ว
ภัยพิบัติ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
นะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยนึงนะครับก็นะครับสำนักพิมพ์นะครับกีนปัญญายาณนะครับขอเชิญแฟนรายการทุกๆท่านนะครับร่วมงานมหกรรมหนังสือนะครับระดับชาติครั้งที่สิบหกนะครับที่ไหนนะอาจารย์
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะตั้งแต่วันที่
ครับ
ห้าถึงสิบหก นะคะ
อ่าฮะ
อ่า นะคะ บูธสำนักพิมพ์กินปัญญายานอยู่ที่โซน Plenary Hall นะคะ
ครับ
เอช สิบ นะคะ โซน ซี สอง บูธ อาร์ สี่สิบสามนะคะ
อืม
มีหลายรายการอย่างเดียว
พบกับหนังสือดีๆนะครับคุณภาพนะครับดีๆแล้วก็บอกบอกเลยว่าโปรโมชั่น
อืม โปรโมชั่นมากมายส่วนลดพิเศษเลย ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ
ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นหนังสือดีๆนะครับของสำนักพิมพ์ปัญญายาณเลย
ค่ะ กินปัญญายาณนะคะอืม
นะครับอ่า นะครับหาซื้อได้เลยนะครับแล้วก็รีบไปเจอเจอกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีนะครับนักเขียนต่างๆนะครับเข้าไป
อืม อ่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
อืม
แล้วก็ลองสอบถามดูแล้วกันว่าอาจารย์จะไปวันไหนบ้าง
นะครับ
นะคะเผื่อซื้อหนังสือแล้วก็ขอลายเซ็นไปด้วย
นะแล้วก็จะอาจจะได้แหมซื้อครบนะนี่โปรโมชั่นดีๆเยอะแยะเลยนะอาจารย์นะโปรโมชั่นนะก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อครบเจ็ดร้อยบาทนะครับรับนะครับกระเป๋าถุงผ้าลดโลกร้อนไปด้วยโอ้โหนี่ถือว่ารักกันนะอ่า
อืม ค่ะ โอเคละค่ะอ่า
ครับผมสำหรับแฟนๆรายการนะครับของสถานีโทรทัศน์ทีนิวนะครับก็รับหนังสือทันทีใช่ไหมอาจารย์
รับหนังสือฟรีเขาจะมีแจกหนังสือฟรีด้วยในที่บูธของเขานะคะ
ฟรี โอ
อื้ ม
นะครับหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สี่ สอง นะครับถึงสอง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้านะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับก็ใครที่เป็นแฟนๆรายการนะครับของทางสถานีโทรทัศน์ทีนิวแห่งนี้
อือฮึ อือฮึ
นะครับบอกเลยว่าติดตามชมรายการไหนก็
ใช่
นะจะได้รับ นะ ของหนังสือไปอีกหนึ่งเล่มนะฟรีๆไปอ่านกันนะครับอ่านกันเยอะๆนะครับการอ่านถือว่าเป็นการให้ปัญญาอย่างหนึ่งนะครับกับหนังสือดีๆนะครับในงานหนังสือดีๆก็ไปเจอกันที่บูธนะครับของสำนักพิมพ์นะครับกรีนปัญญายาณครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับหมดเวลาแล้วนะครับผมต้องขอกราบขอบคุณนะครับแฟนๆรายการทุกคนเลยนะครับไม่ว่าที่ที่พำนักพักพิงในสหรัฐอเมริกาและแคนาดารวมไปถึงพี่น้องชาวไทยนะครับทุกภาคส่วนเลยทุกภาคนะครับที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ด้วยก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วใครอยากจะบริจาคข้าวของก็มาที่ทีนิวได้เหมือนกันนะครับเรารับบริจาคนะครับเพื่อไปช่วย
นะสิ่งพิเศษ ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อืม ใช่ที่นิวได้เลยค่ะ
ผู้ที่ประสบภัยนะครับน้ำท่วมด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมสลันสุขทั่ววงพร้อมด้วยอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตรานะครับแล้วก็ทีมงานรัตนมณีนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ